ซึ่งมีอุปกรณ์มาใหม่หน้าใหม่
เข้าสู่ตลอดอุปกรณ์ครบชุด
โช้คนะพี่ซุ้มล้อ
ช่วงข้างล่างใสๆแบบนี้เลยนะครับเพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปไหนๆแล้วไหนๆแล้วนะความเท่คือเวลาขึ้นต้องขึ้นแบบนี้เราขับคล่อมเลนไหมไม่คล่อมนะครับนะการขับขี่ตั้ม
ค่ะเอาอีกแล้วอ่ะ
confirm คนขับรถวันนี้อยู่กับตั้มและนิ้งครับวันนี้อยู่กับ
MITSUBISHI PAJERO Sport 2.4 GT ขับ 2 ปี
ครับ
2019
ค่าตัวนะครับอยู่ที่
โอ้
1,299,000 บาท
ตอนออกใหม่นะคะ แต่ตอนนี้วิสาหโตคาเราให้ราคาพิเศษ
พิเศษมาปุ๊บรีวิวปั๊บ
สุดคันนี้จะได้เป็นตัวโฉม Minor Change ซึ่งมีอุปกรณ์มาใหม่หน้าใหม่กระจังหน้าสีเทาด้านไฟเนี่ย LED Bi Projector Lens Daytime Running Light เนี่ยเป็นแบบสเปกตรัมสีสันนี่คือดูสวยล้ำมากนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบตัวฉีดล้างไฟหน้าค่ะ Headlamp Washer
ครับผมเข้าสู่ตลอดอุปกรณ์ครบชุดใสๆก่อนเลย นะดูเม็ดอาร์คดูสวยๆนะครับแผ่นกันความร้อนอยู่แบบใสๆแบบนี้
ค่ะยังใหม่มากอ่ะ
ดูนะครับดูความใสครับผมนี่น็อตไม่มีขยับเลยครับข้างล่างข้างบนใช่ไหมดูแก้มมาไหมครับเดิมปกติเลยครับไล่มาเลย
สีทุกชิ้นไม่รอยถลอกด้วยนะสวยมากคันนี้สวย
นี่ไม่มีเลยนี่เห็นไหมทั้งแก้มซ้ายแก้มขวาเห็นไหม
ค่ะเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2.4 MIVEC Turbo นะคะ 181 แรงม้าค่ะ 430 นิวตันเมตรค่ะ
โอ้โห ด้านข้างมาพร้อมแม็ก18นะครับยางปี 2023 นะ
ค่ะ
นี่กล้องตามผมมา
โช้คนะพี่ซุ้มล้อ
ช่วงข้างล่างใสๆแบบนี้เลยนะครับ
ด้านบนเนี่ยก็จะให้เราหลังคามาได้ด้วยนะ
ประตูนี่ลื่นปื้นเลยไม่มีสะดุดนะมาดูด้านนี้เม็ดอาร์เรียงตัวสวยๆงามๆแบบนี้ครับอ่ะดูน็อตไม่มีขยับเลยสวยๆเบาะหนังแน่นๆอยู่นะที่สำคัญเรารู้ได้ไงรู้ไหมฮะว่าเขาเข้าสู่เราเช็คแล้ว
ค่ะ ค่ะ คันนี้เกรด A คือ A จริงๆ ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่ครับเขายังมีการ์ดเพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปเมื่อ
ค่ะ สายตายาวนิดหน่อยนะ
110,215 กิโลตอนนี้นะครับไมล์อยู่ที่
ใช่ค่ะ 101,000
116,000 กิโลเพิ่งเข้าศูนย์เนี่ยครับผม
ใช่เลย ดูแลตลอดนะคะ คันนี้คือห้ามพลาด
คุยไปแล้วไหนๆคุยเลยนี่นะ
ค่ะ
ราคานะครับป้ายแดงขายอยู่ 1,299,000บาท
800,000 ป่ะ 1,290,000 อุ้ยบอกไปแล้วด้วย
ไหนๆแล้วไหนๆแล้วนะให้ไปเลยครับ
ค่ะ โอ้โห
839,000 บาท
โอ้โห 830,000คันนี้ผ่อนวันหมื่นกว่าบาทนะคะหมื่นกลางๆ
นะ โอ้โหประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นกลาง
สุดยอดแล้วค่ะ มาดูกันต่อนะ
ประมาณ 15,000นะมาดูด้านหลังต่อ
ค่ะ
สวยงามอีกแล้วเบาะก็ปรับขึ้นยกขึ้นอย่างนี้นะครับเนี่ยขึ้นด้านนี้
ค่ะ ถังน้ำมันเติมน้ำมันดีเซลนะคะจุได้สูงสุดเนี่ย 68 ลิตร
ผมแค่ล้างอย่างเดียวให้ดูเลยนี่ความงดงามของเขานี่เป็นไง
ไฟท้ายแบบ LED แล้วก็ไฟหรี่เนี่ยจะได้เป็นแบบ LED Spectrum ด้วย มีเซ็นเซอร์ให้อีก 4 จุด มีคล้ายๆ
ครับ
diffuser ให้กล้องให้
ครับมีคลิปฉลามมีกล้อง
สปอยเลอร์เขาจะไม่เป็นแบบแนวตรงนะ เขาจะต้องมีแบบ curve เบาเบาะเนี่ยปรับพับราบเอนไปได้อีกยาวๆเลยนะคะ เก็บของได้อีกเยอะ
ก็แอร์ครบทุกตัวนั่งตรงไหนมีออกตรงนั้นดูความโฉบเฉี่ยวดิถ้ามองจากข้างหลังอะไม่เท่าไหร่นะมองจากด้านนี้มีความโฉบเฉี่ยวดูนะ
ใช่ค่ะ ค่ะนี่
มันเท่ตรงไหนรู้ไหมเวลาขึ้นรถพวกนี้เราไม่สามารถกระโดดขึ้นไปได้อย่างนี้เลยความเท่คือเวลาขึ้นต้องขึ้นแบบนี้
เอาอีกแล้วอ่ะ เอาอีกแล้ว
รู้จักพี่หลิวไหมครับพี่หลิว
ต้องร้องเพลงด้วยไหมร้องมี
นะ นี่ถ้าขึ้น
พี่ เดี๋ยวเพลงประกอบไปนะตากล้อง
มันไม่เท่เวลาขึ้นธรรมดา ตอนนี้ตั้มก็ขึ้นมาอยู่กับ Mitsu Pajero นะครับผม
เป็น GT รุ่นเริ่มต้นแต่ว่าให้อุปกรณ์มาครบแล้วคันนี้เป็น
ครับ
Minor Change นะคะ ปรับทั้งรูปร่างหน้าตาปรับทั้งอุปกรณ์ให้ใหม่หมดเลย เรามาเริ่มไล่เรียงกันตั้งแต่ในพวงมาลัยของพี่ตั้มก่อนเลย เป็นพวงมาลัย multifunction ถูกไหมพี่ตั้ม
ถูกต้อง
ปรับองศาปรับขึ้นลงเข้าออกได้
ได้
ข้างหลังพวงมาลัยก็จะมีระบบ Paddle Shift ให้
สำหรับเชนเกียร์
จอดมาเขาจะเป็นแบบ TFT ด้วยนะตรงกลางนะแบบสีนะ MID แบบสีเลยขนาด 4.2 นิ้วจอทัชสกรีนตรงนี้ล้ำดีนะคะพี่ตั้มมี Apple CarPlay Android Auto ให้ด้วยอุ้ย
วิ จริงดิ
ขนาดนั้นเลยเหรอ เมนูต่างๆนะคะมีมาให้อย่างครบครัน ด้านล่างก็จะเป็นเรื่องของแอร์แบบ auto แยกซ้ายขวาอิสระ Dual ด้วย และยังมีช่องเชื่อมต่อ HDMI
โอ้หลายช่องเลย
เกียร์อัตโนมัติ 8 speed มาพร้อม auto brake hold เบรกมือไฟฟ้ามาพร้อม
นี่ขับสนุกนะ
ใช่ค่ะ
ขับแบบ
ก็คือเร่งมาใช่เร่งมาเร่งมาไม่อืด
ไม่แพ้นะตั้มว่าไม่แพ้นะขับแล้วรู้สึกแบบอัตราการเร่งไม่ว่าจะเหยียบหรืออะไรเงี้ยถือว่าดีส่วนช่วงล่างก็ดีนะไม่โคลงเคงการขับขี่ตั้ม
ค่ะ
confirm
เบาะปรับไฟฟ้าของสำหรับคนขับนะคะความปลอดภัยก็มีมาให้ครบกล้อง 360 องศา
อุ้ย
มันดีไงที่นิ้งเป็นคนที่ชอบ
มันเก๋ไก่ดีนะ
เทคโนโลยีใช่สำหรับนิ้งนะถ้ารีวิวรถมีเทคโนโลยีเนี่ยมันช่วยได้
เนี่ยเรามักเมื่อเราเวลาจอดมันไม่รู้ว่าตรงไม่ตรงเนี่ยเราสามารถดูได้เลย
ใช่ เนี่ยเขาจะมีเส้นแบ่งเส้นกะระยะให้ด้วย
นะ เราขับคล่อมเลนไหมไม่คล่อมนะครับเนี่ยอยู่ตรงกลางพอดี
อันนี้เรามาอยู่กันที่จอนานมากเลยนะขอไล่เรียงไปถึงด้านหลังนิดนึงนะคะตรงห้องผู้โดยสารนะคะก็จะมีตัวชาร์จให้เหมือนกันนะคะปลั๊กนะคะพี่ตั้ม
ครับผม ครับ
ปลั๊กไฟเสียบได้อะ150 วัตต์ 220 โวลต์เป็นปี 19 ที่มีเทคโนโลยีมาให้แล้วได้แค่กล้อง 360 องศาได้ Apple CarPlay Android Auto
ฉันจะไปไหน
อ๋อ Siri แล้วเหรออย่างนั้น
ฉันจะไปไหน
ไม่อันนี้จะเป็นแบบนี้ค่ะก็คำสั่งเสียงเวลาโทรเข้าโทรออกไง
อ๋อ นี่ทีเด็ดคือ
ค่ะ
ดอกเบี้ยก็ไม่แพงนะแล้วก็ผ่อนได้นานถึง84 งวดด้วย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ผ่อนเนี่ยออกมาลดราคา 800,000 กว่าเนี่ยผ่อนออกมาเหลือประมาณ 15,000 16,000 เองนะกับโปรโมชั่นดีๆด้วยนะ
ค่ะ อืม เยี่ยมเลยค่ะคันนี้
ที่ตั้มพูดเนี่ยยังไม่ได้คุยเรื่องเงินดาวนะซึ่งถ้าลูกค้าดาวก็จะผ่อนถูกลงไปอีกนะเดี๋ยวจะบอกให้ว่าโปรโมชั่นดีๆคืออะไร
ค่ะ
ตั้มดูแล้วนะครับ Mitsu Pajero 2.4 GT ปี
ค่ะ
2019 คันนี้นะครับ ป้ายแดงขายอยู่ 1,299,000 บาท วิสาหตู้ค้าขายเพียง 839,000 บาทที่สำคัญนะครับรถเข้าศูนย์ตลอด
โอ้โห ค่ะ
อุปกรณ์คู่มือกุญแจสำรองครบนะครับ อย่าพลาดคันนี้อยู่ไม่นานนะครับ
ใช่ติดต่อเราได้ที่นะเบอร์โทร 0811331221 นะคะหรือว่าโทรหาพี่ตั้มได้
ครับผม หรือจะโทรหาผมนะครับ 0911202384
แล้วก็อย่าลืมนะคะไปดูรถทุกคันของเราได้ที่นะคะเว็บไซต์ visarnautocar.com นะคะ www วิสารออโต้คาร์หรือว่าอย่าลืมนะคะไลฟ์สด
ครับผม ถูกต้อง
ค่ะ
นะทุกช่องทางนะครับในไลฟ์สดเราจะมีแคมเปญให้ท่านแคปหน้าจอไว้นะครับแคมเปญนั้นอยู่ได้3วันนะครับโปรโมชั่นดีๆลูกค้าที่พกบัตรประชาชนมีไหมมีบัตรประชาชนไหม
ค่ะ เอามีค่ะ
มีทุกคนนะทุกคนมีเครดิตอะไรบ้างเช่นนะมาสเตอร์วีซ่าหรือว่า EON Easy Buy เพียงท่านนำบัตรประชาชนมานะครับท่านมาเช็คสิทธิ์ได้เลยนะครับว่าท่านได้สิทธิ์ไหมซึ่งถ้าได้วงเงินท่านขับกลับบ้านทันทีโดยไม่ต้องยื่นเอกสารใดๆทั้งสิ้นใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวถ้าที่เป็นสลิปนะครับเอาสลิปมาแลกน้ำมันนะครับวันออกรถ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ
1,000 บาทนะครับกับโปรโมชั่นดีๆที่วิสารออโต้คาร์สาขาบางบัวทองครับ
ค่ะ
นะครับและที่สำคัญไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับฝากกดติดตามตั้มและนิ้งในรายการคนค้นรถด้วยนะครับวันนี้ตั้มและนิ้งไปก่อนครับ
แล้วก็อย่าพลาดนะคะ ค่ะ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขาบางบัวทอง ศูนย์รวมรถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้น รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เพราะเราคัดแต่รถสวย สภาพดีเพื่อคุณ มาตรฐานที่คุณไว้วางใจ มาตรฐานของวิสารออโต้คาร์